ดูหลวงพ่อฮกเพราะมันรู้ว่าเขาเป็นเซียนหลวงพ่อฮก แกเป็นเซียนหลวงพ่อฮก
อ๋อให้เอาต้นฉบับไปให้มันให้ออมมันตรวจ
มามามายืนน้องน้องชื่อจอมใช่ไหม อ๋อ พี่โทรหาพี่จอม
ป้ายหมดงานแต่งหลังคาแตก
คนเนี้ยฝากครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ติดต่ำไปอ่ะ
นะโทษนะช่วยช่วยนิดนึงสัมภาษณ์เสร็จแล้วแต่ว่าแต่ในว่าจะเอาภาพไปไหน พูดไปกล่าวให้ฟัง เสร็จแล้วก็ล่อไปแล้วก็มูลค่าสองแสนแต่ที่สำคัญคือเขาลวงไปเนี่ยเขาฮกพี่แล้วก็มันมีความรู้สึกว่าบอกว่าเอ๊ะเจ้าของพระที่ถูกยิงเนี่ยปากไม่ดีหรือเปล่าเพราะที่จริงไม่ใช่คือว่านี่ที่สำคัญคือวันนี้เป็นวันแต่งงาน ผมว่าจะเอาคุกเจ้าสาวนะก็ หมู่เจ็ดบางเหลียงเมื่อวันที่ยี่สิบ ชุดรอง ก็ใช้วุธปืนไม่ทราบวุธปืนได้ไหม ไม่ได้เป็นปืนค้อนน่ะ ลูกซองค้อน ชุดรอง กับสัปดาห์ ทุกคนเนี่ย ก็ช่วยกันตายเบาชุดนี้ เราใช้วุธปืนไม่ทราบวุธปืนได้ไหม ลูกซองค้อน ทางผู้เสียหายว่าเอาเงินสดไปหกบาทมูลค่าพระ แต่ก็ ก็ต้องขอบคุณทางทีมงานสืบสวนช่วยกันตามไม่กี่วันก็ได้ทางทีมงานสืบสวนช่วยกันตามไม่กี่วันก็ได้ได้ ก็อยากจะมาเสนอข่าวให้รู้ไว้ว่า
ในป่าแล้วก็บอกว่าให้ลงมาดูพระซ่อนไว้ริมถนน ริมข้างทาง ผู้เสียหายเขาไม่ลงเขาไม่ลงมาดูนะครับก็เลยยิงใส่รถกระจกแตกนะครับตามรถนะครับ แล้วก็นะครับแล้วก็พระที่เขา เขาใส่มานะครับแล้วก็หลบหนีไปแล้วก็เขารับว่าเอาเงินไปแต่งงานวันนี้นะครับเอาเงินไป
ภาพใช่ไหม แล้วยิงใส่รถตรงนี้คือเจ้าของเซียนพระเนี่ยอยู่ที่แถวที่เองเนี่ยยงดีแถว